งอลูกขอสับขอเสียงน้อยเกลี้ยงแจ๋ว เหมือนปี่แก้วที่ดังออก งอไปนอกถิ่น งอกราบครูบาศรีวิชัย งอมาโปรดด้วยช่วยยลยินแล้วให้ศิษย์นาฏ ฏศิลปนครศรี มีโชคชัย ขอให้ศิษย์นาฏศิลปนครศรี เอ๋ย มีโชคชัย
โอยกวัยรุ่นเด็กสมัย โอนี่ในวัย 25 โอวัยรุ่นเด็กสมัยในวัย 25 นะแม่นะ ยกวัยรุ่นเด็กสมัยนะในวัย 25 กลับเคหามาทำร้ายริมชายเขา การศึกษามหาบัณฑิตคิดแบ่งเบาไม่อยากเอาตัวเสี่ยงเลี้ยงกายา จึงนำเอาทฤษฎีใหม่องค์พ่อหลวงในตอนนี้ให้ห่วง แล้วแลพี่แก้วพี่ทอง เรื่องปัญหา พองอรุณพุ่งรุ่งแสงทองหน้าทองหน้าผานั่งปรึกษาข้อคดี แล้วตามวิธีคนพอเพียง สวัสดีครับพี่ทอง
สวัสดีครับน้องรักแจ๊
สวัสดีครับพี่แก้ว
สวัสดีครับน้อง
ในวันนี้ ผมรู้สึกสบายใจ และก็มีความสุขเป็นอย่างมากเลยครับพี่ทั้งสอง หลังจากที่ได้เรียนจบมานำเอาวิชาความรู้มาพัฒนาบ้านเมือง นะครับ
อันนี้น้อง
โดยยึดเอาทฤษฎีใหม่ขององค์รัชกาลที่ 9 พ่อหลวงของคนไทยของเราเนี่ยครับพี่ มาขุดควนให้เป็นนาถางป่าให้เป็นไร่
อันนี้
และในตอนนี้ พ่อแม่ปู่ย่าตายายของผม ก็หมดหนี้หมดสินกันไปทุกคนแล้วครับพี่ทอง แล้วพี่ทองล่ะครับ พอจะมีความรู้ในเรื่องนี้บ้างหรือเปล่าล่ะครับพี่ทอง
โอ้ระดับปีเตอร์นี่น้องไม่มีปัญหา
อ๋อ
เล่าเลย
แสดงว่าพี่ทองก็รู้ทฤษฎีใหม่เหมือนกันเหรอครับพี่ทอง
รู้ครับน้องรู้พี่รู้ดี
เป็นยังไงครับพี่ทองลองเล่าให้ผมฟังหน่อยได้ไหมล่ะครับ
อะไรพี่ทองไม่มีปัญหานี่น้องรู้หรือเปล่าว่าพี่นี่ลูกศิษย์ใคร
พี่ทองลูกศิษย์ใครเหรอครับ
น้องอยากรู้ไหมว่าพี่นี่ลูกศิษย์ใคร
และพี่ทองจบจากที่ไหนลูกศิษย์ใครผมยังไม่ทราบเลยครับพี่ทอง
โอ้พี่เรียนนาฏศิลป์นครศรีธรรมราชน้อง
อ๋อเรียนอยู่นาฏศิลป์นครศรีธรรมราชเหรอครับ
ครับ
ลูกศิษย์ใครเนี่ยครับพี่ทอง
ลูกศิษย์พ่อวาสนา พ่อวาสนาน้อง
พี่ลูกศิษย์ผอ.วาสนาและผอ.วาสนา ย้ายมาตั้งหลายปีแล้วนะครับพี่ทอง
อันเล็กก็ย้ายมาหลายปีแล้วจนพ่อที่ว่าพงขึ้นเป็นแล้ว
และตอนนี้พี่ทองจบหรือยังล่ะครับ
นี่พ่อที่ว่าพงเป็น4 ปีเม็ดวาราแล้วปีไม่จบที่น้อง
อ้าว แล้วพี่ทองเรียนอยู่ยังไงล่ะครับไปรับรางวัลก่อนครับพี่ทอง
มาแล้วน้องมาแล้ว
มาแล้วครับเอาว่าชมผอ.วาสนาสักหน่อยสิครับ
โอ้อยู่ช่วยครับ
เก่ง ไอ้ช่องเก่งอะนะ
เก่งแล้วครับพี่แก้ว
เก่งไม่อยู่เป็นหรอก
อ๋อนี่พี่แก้วก็ได้ด้วยเหรอครับรางวัลน่ะ
ไม่น้องพี่ได้ก็รอยได้กันมัน
พลอยได้กับพี่ทองนะครับ
ฮะเนี่ย
เอาเป็นยังไงต่อล่ะครับพี่ทอง ในเรื่องของทฤษฎีใหม่ที่พี่ทองเข้าใจที่ได้นำมาพัฒนาบ้านเมืองในการทำสวนทำไร่ทำนานะครับพี่ทอง
พี่เข้าใจหน่อยว่าทฤษฎีไม่นี่ในการในตะปะเนียนพี่พอรู้อยู่มั้งเพราะว่าพี่นี่เป็นคนที่ว่าแน่การเรียนการเรียนกับไม่เอาไหนหรอก
อ๋อ ไม่เอาไหนแต่พอจะมีความรู้อยู่บ้างเหมือนนั้นแหละครับพี่ทอง
มันเลยน้อง
แล้วเอ๊ะมึงรู้อะไรมั้งมึงเล่ามาจ้ะ
อยากรู้ใช่ไหม
กูก็อยากรู้
เดี๋ยวกูจะเล่าให้ฟัง
เล่ามาเลยครับพี่ทอง
ว่าอย่างที่หนึ่ง
อันดับหนึ่ง
ก็คือน้ำน้อง
น้ำ
อ๋อคือทฤษฎีใหม่นี้เราจะต้องแบ่งเป็น4ส่วนใช่ไหมครับพี่ทอง
สี่ส่วนน้อง
ส่วนที่1จะเป็นส่วนของพื้นที่น้ำ
พื้นที่น้ำน้องถูกต้อง
ซึ่งในน้ำมันเลี้ยงอะไรมั้งไงจ้อง
เลี้ยงวัว
เลี้ยงวัวในน้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ครับ เลี้ยงวัวอะไรในน้ำเหรอครับพี่ทอง
เราก็ทำกระจังเลยน้องถึงก็เอาวัวก็ไปใส่
แล้วมันไม่ตายหมดเหรอครับวัวในกระจัง
อันเลยมันตายอะไรน้อง
น้องเอ้ยมันเก่งนะมันอยู่ทีเล็น้อยก็เลี้ยงควายในน้ำลุยไปน้องเอ้ย
อ๋อแล้วควายทะเลครับพี่แก้ว
ควายในน้ำนี่ในวังหัวมั้งไม่ใจปลื้อนี่น้อง
อันนะครับแล้วต่อไปพื้นที่ที่สองเหรอครับพี่ทอง
พื้นที่ที่ร่องคือพื้นที่สำหรับปลูก ที่อยู่อาศัยน้อง
อ๋อปลูกที่อยู่อาศัย
มันยกบ้านยกเรือนยกที่อยู่อาศัยอันคือพื้นที่ที่สอง
อ๋อ ครับพี่ทองเข้าใจและที่สามล่ะครับพี่ทอง
อย่างที่สามก็คือ
อะไรครับ
พื้นที่สำหรับการ ทำคอกเลี้ยงสัตว์น้อง
อ๋อ ไว้เลี้ยงสัตว์
ไว้เลี้ยงสัตว์น้อง
และพื้นที่ส่วนสุดท้ายไว้ทำอะไรครับพี่ทอง
พื้นที่ส่วนสุดท้ายโปรดฟังก็ได้ดี
อะไรครับ
เขาจะทำไว้สำหรับปลูกพืชผลไม้แล้วก็ต้นไม้ใหญ่ๆดอกที่มันอยู่โต ใหญ่โต
ต้นไม้ใหญ่ๆใหญ่โตอาทิเช่นต้น
ตัวออก
ถั่วงอกอะไรใหญ่เหรอครับพี่ทอง
แล้วไม่เห็นนะมันเต่าดีดีน้องเดี๋ยวประวัติก็ปลูกแล้วมันใหญ่โต
มันจะมาใหญ่อยู่ในถ้วยก๋วยเตี๋ยวไหมล่ะแบบนั้นน่ะ
นาบ้านน้อง
แล้วพี่แก้วล่ะครับพอจะมีความรู้ในเรื่องนี้กับเขาบ้างหรือเปล่าล่ะครับพี่แก้ว
เพราะไม่ใช่ยังกว่ารวยไอ้เนาะ
ทำไมล่ะครับพี่แก้ว
เบื่อผมเรียนใจจบปวชนี่น้องเอ้ย
อ้าว พี่แก้วเรียนไม่จบเหรอครับ
เรียนไม่จบ
สาเหตุอะไรล่ะครับพี่แก้วที่เรียนไม่จบ
สู้ครูจบออกบอล
โดนครูตบจนต้องออกโรงเรียนเลยเหรอครับ
ไอ้ครูจบเนอะ
ครูอะไรตบพี่แก้วอ่ะ
ครูนี่ป้า ติดร้อนภาษาไทยอัน
ครูนิพาสอนภาษาไทย
นี้น้อง
แล้วพี่จบจากที่ไหนเดี๋ยวเดี๋ยวผมเริ่มงงแล้วครูนิพาสอนภาษาไทยแล้วพี่จบจากที่ไหนเนี่ย
นาฏศิลปากรเนาะ
ครูอัมพาไม่ใช่ครูนิพา
เอา ครูอัมพา อันนี้ ครูอัมพา
ครูอัมพาครับพี่แก้วไม่ใช่ครูนิพาครูนิพาท่านเป็นอธิการบดี
หวานเนาะ
ท่านนั่งอยู่ด้วยนะพี่แก้ว
ปีชูออกรอบช่องเรามา
ไม่จำไรดิมึงไอ้แก้วไม่จำไรจัด
ระวัง ระวังนะครับ พ้นสภาพนักศึกษาได้นะ
พยา ไอ อีก2 ปีครับอีจบเลย
สาเหตุอะไรล่ะครับพี่แก้วที่ได้โดนตบและออกโรงเรียนน่ะ
ครูอัมพาเนี่ยน้อง
ครับ
เรียกมันพันเดว่าแกตอนนั้นแกลูกอ่อนน้อง
อ๋อตอนนั้นแกลูกอ่อน
นั่นแกเพิ่งเกิดลูก
ครับ
ทีนี้แกก็ไปซ่อนโรงเรียนว่าเจ้าไปซ่อนนักเรียนนั้น
ครับผม
ไปว่าเจ้าตึงแกกับรถผ่านเซเว่นน้อง
ยังไงต่อพี่
ถึงแกไว้ซื้อนมไม่รู้ไปกินวันเย็นไม่ผักเวลาวัน
อ๋อเป็นอย่างนั้น
น้อง พอซื้อนมชัดแกไปตั้งไว้บนโต๊ะในห้องเรียนน้อง
ตั้งไว้บนโต๊ะในห้องเรียน
ถึงทีนี้เรื่องมันเกิดเลยน้อง
เกิดเรื่องอะไรครับพี่แก้ว
นมแกซูน
นมครูอำภาหาย
นมศูนย์น้อง
ครับ แล้วยังไงต่อล่ะครับพี่แก้ว
พี่นี่ นายสีแก้วนี่ ไปโรงเรียนชายน้อง ไม่ใช่รู้เรื่องไรกับเพื่อนเขานี่
อ๋อ พี่ไปโรงเรียนสายแล้ว
ไปโรงเรียนสาย ถึงพอไปถึง ครูอำภาแกแหลงเลย
แกว่ายังไงครับพี่แก้ว
นายสีแก้ว เธอมาพอดี มานี่สิ
อ๋อ แกเรียกพี่ไปแบบนั้นเลย
อ๋อ เนี่ยผมก็ตกใจว่าไม่รู้แกเรียกเฉย
แล้วยังไงต่อครับพี่แก้ว
แล้วถึงพอผมเข้าไปถึง แกถามผมเลย
ถามว่าไงครับ
นายสีแก้ว เธอเห็นนมครูไหม
แล้วพี่สีแก้วไปตอบเขาว่ายังไงล่ะครับ
ผมก็ตอบเลยว่า เห็นครับ
แล้วทำไมถึงได้โดนตบล่ะครับพี่แก้ว
พอผมว่าเห็นครับ แกถามต่อเลยว่า เธอเห็นนมครูตอนไหน
แล้วพี่ตอบไปว่าไง
ตอนก้มครับ ก็ถูกตบเลย
อ๋อ มิน่าล่ะถึงว่าได้โดนตบออกโรงเรียน
อันเลยเนาะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าครับพี่ทั้งสอง ในเมื่อเราเนี่ยมาจากทางภาคใต้ มาจากจังหวัดนครศรีธรรมราช เรามาถึงเชียงใหม่ ภาคเหนือ
อันนี้น้อง
ผมรักชาติคิดว่าอยากจะเอาวิถีชีวิตการทำเกษตรของทางภาคเหนือเนี่ย ไปเผยแพร่กับชาวภาคใต้เราได้รู้ และได้ไปต่อยอดในภาคใต้กันบ้างจะดีไหมครับพี่ว่า
อ๋อ เอาวิถีชีวิตของคนประดีอะน้อง
ใช่ครับ ก็จะเป็นการเลี้ยงไหมปลูกหม่อนอะไรต่างๆ นานานะครับพี่ทอง
อ๋อ พอเข้าใจ
พี่ทองพอจะมีความรู้เหรอครับเรื่องนี้
พี่ทองนี่พอเข้าใจ พี่พอมีความรู้
อ๋อ พอจะมีความรู้ สาเหตุอะไรที่พอจะมีความรู้เรื่องนี้ล่ะครับพี่
เพราะว่าพี่มีหมู่เด็กเชียงใหม่ไงน้อง
ผิวดำมิกมี่แบบนี้จะมีแฟนอยู่เชียงใหม่ด้วยนะครับ
พี่นี่มีแฟนอยู่เชียงใหม่กันน้อง ไม่ใช่อย่างอีโบ
แต่พี่ทอง อย่างว่าอะไรก็ตาม มันจะมีอุปสรรคแน่นอนอยู่แล้ว เพราะไหมมันต้องกินใบหม่อน แล้วทางภาคใต้เราอะปลูกใบหม่อนไม่ได้แน่นอนครับพี่ทอง
มันปลูกไม่ได้
ใช่ไหมครับพี่แก้ว
ปลูกไม่ได้นี่
ปลูกใบหม่อนไม่ได้แน่นอน แล้วพี่ทองทำยังไงกันดีล่ะครับ
อันนี้น้องๆ กับไอ้แก้วไม่รู้เสียแล้ว
แล้วมึงรู้เออ
ผมเตรียมการไว้หมดแล้วครับน้อง
อ๋อ นี่คือพี่ทองเตรียมการไว้หมดแล้วว่า
ครับผม
ถ้าจะเอาตัวไหมไปเลี้ยงที่ภาคใต้ พี่ทองจะมีพืชทดแทนใบหม่อนอย่างนั้นนะครับ
ครับผม
แล้วพืชที่ว่าพี่ทองจะปลูกอะไรให้ตัวไหมมันกินล่ะครับ
ใบข่อยน้อง
อะไรนะครับพี่
ใบข่อย
ใบข่อย
ใช่แล้ว ใบข่อย
ต้นข่อย ต้นข่อยทางบ้านเรา
มันแล้วน้อง ต้นข่อยทางบ้านเรา
อ๋อ ต้นข่อย แสดงว่าที่พี่ทองพูดมาแบบนี้ต้องการสื่อให้รักชาติเข้าใจว่า พี่ทองจะเอาตัวไหมไปกินใบข่อยอย่างนั้นใช่ไหมครับ
มันแล้วน้อง เราจะเอาไหมไปให้มันกินใบข่อย
จะเอาไหมไปกินข่อย จะเอาไหมไปให้กินข่อย แล้วพอไหมกินข่อยมันเป็นยังไงอะครับพี่ทอง
นี่แหละน้อง เดี๋ยวพี่จะสมมุติให้ฟัง เดี๋ยวพี่จะสมมุติ
นนด้านล่างน่าจะเพิ่งนึกออก เพิ่งจะได้หัว
อ๋อเพิ่งนึกออก
เอ้าเล่ามาต่อเลยครับพี่ทอง
นี่เดี๋ยวจะสมมุติไอ้ได้
ได้แล้วได้แล้ว
โซมไปก่อนหน่อย
ครับ
เดี๋ยวพี่จะสมมุติให้ดูเนาะ
ไม่
เลี้ยงยังไงเลี้ยงมาเลยเลี้ยง
ขั้นตอนที่หนึ่งบอกมาเลยขั้นตอนที่หนึ่ง
เราอยากรู้แล้วพี่แก้ว
โอเค
อยากรู้เลย
นี่พี่จะสมมุติแล้วนะน้อง
ครับ
ว่านี่ก็คือต้นข่อย
โห ต้นข่อยพี่ทองปลายแหลมแหลมนะครับ
มันครับที่ต้นข่อยทางภาคใต้
ครับ
ปลายเหลี่ยมชุบน้ำมันหยอดเบ็ด
เหลี่ยมจุบ มีตรงติดนิดกันเนาะ
แล้วยังไงต่อครับพี่ทอง
แล้วตึงนี้พี่จะสมมุติอันนี้ว่าคือตัวไหม
ตัวไหม
ตัวไหมเนาะ
แล้วจำยังไงต่อล่ะครับพี่ทอง
ถึงทีนี้พออันนี้ต้นข่อยปุ๊บอันนี้ตัวไหมปุ๊บ
ครับ
เราจะพาตัวไหมไปปล่อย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 ให้รอบโคนข่อย
พี่ทองจะเอาตัวไหมไปปล่อยให้รอบโคนคอย
มันเนาะ
คือไหมรอบคอย
มันเลยเนาะ
โอเคครับพี่ทองเอา
เอามันเหี่ยวไหมอันเอาไหมอัน
ไหมรอบ
ไปให้กินคอยจะมาเนาะ
ไหมรอบโคนคอยครับพี่แก้ว
ไหมโกนคอย
เอาต่อครับพี่ทองต่อ
ถึงบอกไม่มันไปอยู่เราไปแล้วปุ๊บ มันจะไปก่อเป็นกลุ่มเนาะจะไปอยู่แก่โคนข่อย
ไหมโคนข่อย
ไม่โกนคอยน้อง
เอาต่อเลยครับพี่ทอง
ถึงพอนี้ปุ๊บพอว่าไส้ตัวไม่มันจะไต่ไปอยู่บนปลายข่อย
โห ไต่ขึ้นมาอยู่บนปลายข่อย
มันแล้วน้อง
ไหมปลายข่อย
มันแล้ว
มันขึ้นบนต้นอะไรน้องมันขึ้นไปอยู่ปลายแล้ว
ไหมปลายข่อยแล้วพี่แก้ว
ไม่ขึ้นปลายข่อยแล้วน้อง
แล้วยังไงต่อครับพี่ทอง
เพราะว่าไม่ขึ้นไปอยู่บนปลายข่อยได้แล้วมันจะจักใยอยู่บนปลายข่อยน้อง
อันนี้โอ้จักใหญ่จึงใหญ่อันนี้มาจ่อป้า
โอ้
โอ้เก่งเลยจ้องอ่ะ
ไม่ใช่เบอร์ที่เรา
ไอ้ยะ
เพราะว่าไม่จักใยบนปลายข่อยได้แล้ว
ครับพี่ทอง
มันจะไต่ ลงมาแล้วเนาะวันเย็น
ไต่ลงมาอีก
วันเย็นๆมันจะไต่ลงมาอยู่รอบโคนข่อยเหมือนเดิมน้อง
อ๋ออยู่รอบโคนข่อยเหมือนเดิม
มันเลยครับน้อง
แล้วต้นข่อยอะเนาะมาเนาะพอมันเย็นถึง
ต้นข่อยมันอยู่แค่เวลาเนาะ
ทำไมครับพี่ทอง
เพราะว่าเจ้ามันจะขึ้น
อ๋อมันจะขึ้น
มันเนาะ
มันจะขึ้นแล้วพอตอนเย็นๆสายๆแล้ว
พอวันเย็นๆสายๆแล้วมันไม่เด็ดมันจะว่ามันจะเยี่ยวลงไปซบกับพื้นเนาะ
ผมว่าแปลกๆแล้วล่ะครับพี่แก้ว
ยับแปลกๆกันเนาะ
พี่ทองเลี้ยงแต่พี่ทองเถอะผมไม่เลี้ยงกับพี่ทองแล้ว
อ๋อไม่เอาเนาะ
ผมว่านี่ตอนนี้ได้เวลาแล้วนะครับพี่
นี่น้องได้เวลาแล้ว
เราไปทำงานกันดีกว่า
เราต้องไปแล้วนู่นเพราะว่า ไม่ค่อยแล้ว
อุ้ย
ไม่มาคอยอยู่แล้ว
ไหมคอย
ไม่คอย เราต้องเก็บแล้ว
ไหนไหมคอยตรงไหนพี่
นั่นน่ะ
แล้วค่อยปล่อยไหมมาลง
ที่พื้นน่ะเหรอไหมคอย
แล้วไม่ค่อยอ่ะ
ไม่เอาอย่าเสียเวลาดีกว่า
หนูไม่เสียเวลา
เราไปทำงานดีกว่าเดี๋ยวถ้าตะวันสายขึ้นกว่านี้เดี๋ยวเราอากาศร้อนพี่เดี๋ยวลำบาก
อันนี้เราไปกันดีกว่า
ร้อน
เราไปกันดีกว่านะครับพี่
เนาะ ครับ
ขออำลาบทกลอนในตอนท้ายก่อนแยกย้ายจะอวยพรเป็นกลอนส่ง โอหากคณะเราผิดพลาดนะบทบาทลงขอท่านจงอภัยด้วยไมตรี โอกาสหน้าพบกันใหม่นะคงจะไม่ผิด แล้วไมตรีจิตคงไม่จาง บัณฑิตพัฒนาศิลป์มารังนี้ สุขสดชื่นสมหวังแล้วดังฤดี โอ ต่อจากนี้ขอเรียนเชิญ แล้วผู้ดำเนินรายการ โอ ต่อจากนี้ขอเรียนเชิญ ทูนหัว แล้วผู้ดำเนินรายการ ไปกันครับพี่แก้วพี่ทอง
ไป ไปกันน้อง ไป ไป
ไปทำสวนกันดีกว่า
ไป ไป ไป
เสียเวลาตัวเดียว